มันมีวิธีการแก้แบบเพียวๆเลยนะแก้แบบลงไปถึงรากลึกๆเลย
โห เฮ้ยขอปากกาดินสอเลย <chuckles> อ่ะ
ให้คิดตาม
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะแปล
อ่า
เล่าให้ฟังก่อน
อืม
หนึ่งให้สำเนียกตัวเองก่อนว่าเราไม่รู้ทุกเรื่องถูกปะ
ใช่
เราไม่มีทางรู้ทุกเรื่อง
อืม
สิ่งที่เรารู้อาจจะไม่จริงก็ได้
ใช่ <chuckles>
อะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราโดนกระทำอาจจะไม่จริงก็ได้
ค่ะ
เราจะถูก mindset ไว้ตลอดว่าถ้าเป็นคนเก่งเป็นคนดีฉันเป็นที่หนึ่งฉันทำดีแล้วต้องได้ดีใช่ไหม
อืมอืม
นั่นไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริง
นะ อ่าสิ่งสิ่งนี้เรียกว่า
อวิชชา
อวิชชาคือความ
อืม
อืม
ไม่รู้
ความไม่รู้
เราต้องรู้ก่อนว่าเราไม่รู้
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้เริ่มต้นเลยว่าเราไม่รู้อ่ะเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วคิดว่าคนนี้มันใส่ความเรามันฟ้องเราแล้วคนนี้ต้องช่วยเราอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ไง
อืม อืม มันคือโมหะชนิดหนึ่ง
มันคืออวิชชามันคือความไม่รู้
อวิชชา
อืม
อืม
เรารู้ตัวก่อนว่าเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้ทุกเรื่องแล้วสิ่งที่เรารู้อาจจะไม่ถูกก็ได้
มันคืออวิชชา อืม
โอเคไหมฮะ
อืมถูก
อืม
อ่ะนะ
ค่ะ
รู้ตัวเองก่อนว่าเราไม่รู้แล้ว
ครับ
อืม
สิ่งที่เรารู้อาจจะไม่จริงก็ได้
อืม
หนึ่งเขาเรียกว่าอวิชชา
ค่ะ
สองก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยเราชอบพอเราคิดละเราเริ่มคิดเราก็มาปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราว
เออเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม
อ๋อ มันเป็นเพราะคนนี้มันทำแบบนี้ไปฟ้องคนนั้นแล้วอันนี้เอกสารก็เลยผิดไปเป็นอย่างนี้โอ้
เออ จะอันจะอี้รวม
สร้างเรื่องราวแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
อืม
อย่างนั้นเลย
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มมีตัวมีตนขึ้นมา
ค่ะ
อ่า
เราก็จะมองภาพคนนั้นคนนี้พี่ออฟเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ใช่เขาจะมองออก
อืมอันนี้เป็น
อืม
มีภาพลักษณ์เป็นนางสาวไทยต้องเป็นคนดีอย่างเงี้ยนึกออกปะ
โอ้โห
ดูดูเป็นนางฟ้าดูเป็นคนดี
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเราจะเริ่มมีภาพลักษณ์แล้วก็มีเรื่องราวว่าคนนี้ต้องไปต่อยตีคนนั้นอันนี้ไปฟ้องคนนี้เสร็จแล้วไอ้นี่ก็มาทำนี้
อืมค่ะ อืม
อืม
สร้างขึ้นมาเรียบร้อย
สร้างเรื่องราว
อันนี้เขาเรียกว่า
สังขาร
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 คือการปรุงขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาว่าอันนี้ต้องไปบอกคนนี้แน่เลยไอ้นี่ไปนินทาไอ้นี่แน่เลย
ปรุง อืม อืม เออปรุงเยอะเนาะ
แล้วก็เป็นงี้ปรุงโอเคไหม
เออค่ะ
อ่ามานะพี่ตุ๊กเช็คตัวเองก่อนหนึ่งพี่ตุ๊กมีความไม่รู้ไหม
อืม ค่ะ มี
แล้วสิ่งที่รู้คิดว่าตัวเองผิดไหม
นะสิ่งที่รู้คิดว่าตัวเองผิดไหม
น่ะไม่ฟัง <laughs> กลับไปใหม่เรื่องแรกก็ที่บอกว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราไม่รู้
ผิด อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เรารู้อาจจะผิดก็ได้
ใช
โอ่
ต้องยอมรับให้ได้ทุกเรื่อง
้ ครับ
ทุกเรื่องอืมค่ะ
โอเคไหม ถ้าทำได้ได้นะทำได้นะผ่านขั้นแรกแล้ว
อ่า ค่ะ
อันที่สองให้รู้เรื่องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
รู้ได้ไงว่าพี่ตุ๊กอาจจะเป็นคนแต่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาโดยไม่จริงก็ได้
เกิดจาก
อืม
โอเคไหม
สังขารตัวเองปรุงไปปรุงไป
เราสร้างเรื่องมาอย่างเงี้ยพี่นิกเป็นคนยังไง
อืมอืม
พี่นิกบอกไม่รู้
เออ
ปรุง
เรื่องเลย
ปรุง
ไม่รู้ไง
อืม
จริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เราคิดต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาคือเรื่องราวหรือสตอรี่ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้
อืมอืม
มันคือการปรุงแต่ง
ค่ะ
อันที่สามเขาเรียกว่าเวลาเรามีภาพฝัน เราชัดเจนมากอ๋อคนนี้มันมาทำแบบนี้เราต้องแก้แบบนั้นเพราะฉันเป็นคนแบบนี้
อืม
เราจะเลือกคนนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบอันนั้นเราอยากอันนี้ไม่อยากอันนั้น
อืม อืม
มีไหม
มี
ถ้ารู้ตัวให้ทันไอ้นี่เขาเรียกว่าตัวกูของกู
อคติ
อ๋
ตัวกูของกูเลยเห
อืม
อ
รอ
ศัพท์นี้เรียกว่า
วิญญาณ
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 วิญญาณไม่ได้แปลว่าผีนะ
อืมอืมอืม
อืม
วิญญาณคือภาพฝันที่เราสร้างมโนขึ้นมาแล้วมันชัดมากเลย
อืม
แล้วก็ตัวละครนี้ชอบอันนี้เกลียดอันนั้นไม่ชอบอันนี้อยากได้อันนั้นไม่อยากได้อันนี้ เขาเรียกว่าวิญญาณ
วิญญาณ
คือถ้าแปลจริงๆอ่ะวิแปลว่าวิเศษแจ้งต่าง
อืม
ญาณะแปลว่ารู้วิญญาณในตัวเนี้ย
อืม
อ่า
สุดยอดเห็นไหม
ครับผม
อืม
เท่เท่พี่หล่อเลยเนี่ย
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติครับ
อ่าอ่าอ่า
อันที่สี่มานี่เลย
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่ามันเวลาเราแยกถ้าเราเข้าใจได้เราจะแยกได้เป็นส่วนๆว่าเราเป็นใคร เราแตกต่างกับคนอื่นอย่างไร
เออ
อืม
เราแตกต่างจากคนคนนี้ยังไงและเราแตกต่างกับโต๊ะเก้าอี้
อืม
ยังไง เคยคิดบ้างนี้บ้างไหมฮะ
แตกต่างเหรอ
เออ
แตกต่างนี่หมายถึงความรู้สึกเราหรือแบบว่าความสามารถความรู้ฐานะอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ทำไม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอืม
นั่นแหละ
ทำไมคนนี้หล่อจังอืมทำไมขี้เหร่จังอย่างเงี้ย
อืม อืม
บ้าตัวเองก่อน
พี่ตุ๊กต่างกับโต๊ะยังไง
เออ
โอ้ยพี่ไม่แข็งเท่ามัน
เนี่ย ถ้าเราสังเกตอย่างนี้มันอย่างนี้เรื่อยๆสิ่งนี้เขาเรียกว่า
อืม
นามารูป
นามรูป
นามรูป
อืม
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 ถ้าใครฟังทันนะ
นาม
นี่คือเคล็ดลับของทั้งหมด
ค่ะ
เนาะอันที่ตะกี้อันที่อะไรอันที่ห้า
อ่า
พี่ตุ๊กมีตาไหม
มี
หู
อืม
มี
จมูก
มี
ลิ้น
มี
กาย
ใจมี
ใจมีไหม
มี
มีเวลามันกระทบเปี้ยง
ค่ะ
แยกได้ไหม
แยกได้ไหมเหรอโอ้ยตอนตอนกระทบมานี่มึนเลยแหละ
โอเค
อืม
นี่คือธรรมชาติใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าอะไรมากระทบแล้วแยกได้ว่าอ๋ออันนี้คือกระทบใจ
ยังแยกไม่ได้ ค่ะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันกระทบทั้งตากระทบทั้งใจ
อืม โอ้ อืม
บางทีกระทบจมูกหูไปด้วยกระทบ
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างก็มีเคยแยกมั่งได้ไหมว่ามันกระทบอะไร
อืมอืม
โอ้โหไม่เคยแยกเนาะ
สิ่งนี้เรียกว่า
สรายตนะนะครับสสสรายตนะสระอ่าสระเป็นสบไอ
ขออีกทีที่ขออีกทีขอ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเป็นคำแปลว่าภาษาบาลีสันสกฤตเขาเรียกว่าหกนะครับ
ค่ะ
อ่า
อายตนะ
สาระ
หก
อายตนะหก
เดี๋ยวนะอะอายตนะป่ะ
มีตา ใช่ครับอายตนะหกมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ
โอเค อืม
อืม
อืมอืม
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ถามนะฟังถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรอธิบายให้ฟังไปเลยอันนี้หก
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรก็ตามที่มันมากระทบเราปึ้ง
ค่ะ
อืม
กระทบเรา
เรา
กระทบเรา
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่กระทบแล้วมีเรา
อืม
ค่ะ
เราจะเป็นศูนย์กลางของโลกนี่ทันที
เจ็บทันที
มีเรา
อืม
มีเราเป็นศูนย์กลางผัสสะ
สิ่งนี้เรียกว่า ภาษา
ผัสสะแปลว่าถูกต้อง
ผัสสะ อืม
ไม่ใช่คำว่าไม่ใช่คำว่าถูกต้องนะครับ
ไม่ใช่คำตอบนะ อืม
ถูกต้องหมายถึงกระทบ
ค่ะถูกอ๋อ
ถูกต้องตัว
อ่า
ถูก
ต้องตาต้องใจ
อื
อ่าใช่
ถูกแล้วมันกระแทกแล้วมี
ม
อืม
เราเกิดขึ้นมา
เป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
ทันที
อืม
อืม
อ่าอันที่เจ็ด
ค่ะ
เรียกว่าเวลาเรามีเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราชอบไปแยกมันนะอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
อืม อืม
อันนี้ขาวอันนี้ดำ
อืม
เออแล้ว
เออ
อันนี้พระเอกอันนี้ตัวร้าย
ก็ปรุงมันเข้าไป
เออ
อันนี้สวยอันนี้ไม่สวย
ค่ะ อืมนี้ถูก
เออ
ชอบไม่ชอบ
ต้อง นี้ผิด
อ่า
อืมเรียกว่า
อืม
เวทนา
เวทนา
เวทนาอืม
นะ
เกิดเวทนา
อ่าเคยแยกมันได้ไหม
ไม่ทัน
อ่า
นะ
อ่ะอันถัดมา
<chuckles>
อันที่แปดแล้วนะ
ค่ะ
เวลาเราอยาก
อืม
อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
อยากให้พี่ตุ๊กเป็นอย่างนั้นอยากให้พี่ตุ๊กพูดอย่างนี้อยากให้พี่ตุ๊กเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
เราจะรู้สึกไม่พอให้ตายยังไงพี่ตุ๊กก็ไม่ดีพอ
อืม
นึกออกไหมมีไหมครับอย่างนี้
มี มีมี
มี เราเป็นอย่างนี้กับทุกคนไหม
ทุกคนไหม ส่วนใหญ่เราไปคาดหวังกับเขาไง
ไม่ได้พูดถึงว่าว่าเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้อยากให้พูดอย่างนั้นไม่อยากให้พูดอย่างนี้
อืม อืม
อืม
กับทุกคน
กับทุกคนเลยเหรอ
ถูกไหม
อืม ก็จริงก็จริง
ใช่บางใช่ถูก
ถูกไหม
อืม
ใช่เราก็อยากจะให้เขาพูดดีกับเรานะ
เออเออ
อืม
อยากให้
อ่าอ่า
อืมอืม
เออ
อ่าตัดด้วยคำว่าพอ
อืม
พอ
ช่างมันอันที่เก้า
ค่ะ
พอลามันเริ่มอยากให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ละเราเริ่มยึดแล้ว
อือฮึ อ่า
อืม
คนคนนี้พูดรู้เรื่อง
ค่ะ
คนนี้เป็นคนคนของเราเราเข้าใจเขาเข้าใจเรา
โอเค โอเค ค่ะ
นี่คนของเราไอ้ที่พูดไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า ค่ะ
อืม
ไม่ใช่คนของเราไม่ชอบ
อืมอืม
อืมอืม
พูดแล้วไม่ฟัง
อืม
นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรายึดว่านี่เป็นของของเรา
ค่ะ
เราจะแบบต้องรักษามันไว้ให้ได้เพราะเป็น
อืม
อ่า
ของของเรา
อืม
อ่า
อะไรที่ไม่ใช่ของเราใส่หัวไป
อ่า
ค่ะ
มีไหม
มี มี
มี
เขาเรียกว่า
มีมี
อุปาทาน
อุปทาน
อุปทาน
อืม
อืมอาถัดมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดจนยึดมากๆมากๆยึดว่าคนนี้คือคู่รักของเรามากๆมากๆมากๆเราก็จะมัวเมาละเราก็จะเริ่มงมงายละ
อือฮึ อือฮึ
อืมงมงายมากๆเราก็จะเริ่มถอนตัวไม่ขึ้นแม้กระทั่งงมงายในเรื่องที่มันดีเช่นเรางมงายว่านิพพานเป็นสิ่งที่สูงสุดเราจะไปนิพพานให้ได้
อืม อืม
อืม
อืม
นิพพานเท่านั้นอย่างอื่นไม่ดี
อืม
อ
อืมื
ม
สิ่งนี้เรียกว่า
ภพ
เกิดภพแล้ว
เกิดภพ
อืม ภพภพภวะแปลว่ามีเป็น
ค่ะ
อืม
อ่าสิ่งที่เป็นอยู่เขาเรียกว่าภพ
อืม
ภพ
คือเราเรายังติดอยู่เอาง่ายๆอืม
อืมค่ะ
พอยึดมากๆยึดมากๆยึดมากๆลองยึดยึดมากๆแล้วมันจะกลายเป็นการฝังรากฝังลงไป subconscious คือฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเราเราก็จะมีภาพฝังเช่นเราเห็นคนหนึ่งเราเป็นไอดอลเรารวยร้อยล้านพันล้าน
อืม อืม
เราอยากเป็นอย่างนี้นี่คือ
ค่ะ
อืม
เป้าหมายสูงสุดของเรา
อืม
ค่ะ
ยึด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 ฝังรากมากๆภาพมันจะชัดเจนมากแล้ว
อืม
อืม
ก็จะแบบว่าฉันจะต้องรวยถึงขนาดนี้ของเขา
อืม
ทุกอย่างจะมา drive เรากระตุ้นเรากำหนดพฤติกรรมเราให้เราเป็นแบบนั้น
อืม
อืมซึ่งมันก็
ไหมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ
อ่า
นี่บอกว่าดีไม่ดีนะแต่เราถ้าภาพเราผิด
ค่ะ
อืม
โดนกระตุ้นเป็นอย่างนั้นเรียบร้อยกำหนดพฤติกรรมมันจะเป็นอย่างนั้นเลย
ซวยเลย
อืม
อืม
สิ่งนี้เรียกว่า
ชาติ
ชาติ
ชาติก็คือการเกิดขึ้น
ค่ะ
ของสิ่งต่างๆนั่นแหละไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นจิตของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้อกัน
อืม
อ่า
อ่ะ
ภพชาติแล้วนะอืม
อันสุดท้าย เราก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสูญสิ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีการพลัดพรากใช่ไหม แต่กลับกันเรายิ่งรู้ว่าใกล้เวลาจะพลัดพรากแล้วเราใกล้เวลาจะสูญสิ้นไปแล้ว
อืม
ยิ่งยึด
อืม
ยิ่งสร้างความรู้สึกว่าไม่อยากตาย
อืม
ไม่อยากแก่
อืม
ไม่อยากสูญเสีย
เออ
อืม
หนักเข้าไปอีก สิ่งนั้นเรียกว่า
อืม
ชรามรณะ
ซึ่งเลี่ยงไม่ได้
รามรณะ
อืม
โอเคไหม
อืมอืม
ใช่
งงไหมฮะ
ค่ะไม่งง
บนเนี่ยสิบสองอย่างเนี่ยมันมีชื่อว่า
ค่ะ
เขาเรียกวงจรปฏิจจสมุปบาท
แปลว่าอะไร
นะครับ
วงจรปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจะแปลว่าอาศัย
อืม
นะครับ
อาศัยเอื้อเกินการเกิด
สะ สะสะแปลว่าพร้อม
อืม
อุปาทะแปลว่าเกิดขึ้น
ค่ะ
อาศัยกันเกิดขึ้น
ค่ะ
จึงเป็นวงจรของปฏิจจะ
เพราะมีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้
ถูกครับ
วนกันอยู่ก็
นี่คือวงจรถ้าใครอยากพิจารณาธรรมนี่คือวงจรที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความไม่รู้
ค่ะ
อืม
ถ้าเราตัดตรงไหนถามว่าต้องพัฒนาหรือปรับปรุงไหนปรับมันทุกที่
อืม
อืม
เรารู้ตัวตรงไหนเราปรับตรงนั้น
อืม อืม
ต้นเหตุของมันที่สุดคือความไม่รู้
ค่ะ
นะอ่ะพี่ขึ้นไปก่อนพี่ขึ้นไปก่อน
ก็คือ
อ่า
พี่เพิ่งออกไป
อวิชชา
อ่ามันคือความไม่รู้ก่อนพอไม่รู้เสร็จเนี่ยเราก็สร้างให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอสร้างให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเรามีภาพฝันที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
ว่าตัวเราเป็นใครอะไรยังไงคือตัวกูของกู
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถ้าเราเห็นว่าเราแยกเป็นชิ้นๆได้ว่าเราเป็นใครเราเปรียบกับคนอื่นหรือสิ่งอื่นรอบตัวเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ก็คือถัดมาเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มันกระทบแล้วเราแยกได้ไหม
อืม
อ่า
อ่าพอกระทบแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์กลางของโลกทันที
อืม
กระทบกระทบมากระทบมาอ่า
ค่ะ
อะไร
ภาษาภาษาเขาเรียกว่าภาษา
อ่าพอกระทบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ชอบไปแยกกับมันว่าดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ขาวดำรวยไม่รวยสวยไม่สวยชอบ
อ่า อ่า
เวทนา
ไม่ชอบเป็นเวทนา
อืม
เวทนา
แต่แล้วเนี่ยก็มีความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็ไม่รู้จักคำว่าพอ
เวทนา อืม
ตัณหา
ใช่ไหม
เรียกว่า
แล้ว
อืม
ตัณหา
ก็ยึดติดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเราเราต้องรักษาไว้ให้ได้
อืม
ค่ะ
ถัดมาเราก็จะเกิดความมัวเมาถอนไม่ขึ้น
อืม
ยึดไม่มากๆพอยึดมากๆก็เกิดการฝังรากเราก็จะเห็นภาพฝันตรงนั้นไว้กระตุ้นให้เราไปถึงตรงนั้นโดยเป็นการกำหนดพฤติกรรมในชีวิตของเรา
อืม อืม
และสุดท้ายแม้กระทั่งมีการสูญสิ้นไปกลายเป็นว่ายิ่งสร้างอัตตา ไม่ยอมตายไม่ยอมแก่ไม่ยอมเจ็บ ต้องมีไม่มีการพลัดพรากเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
นี่คือวงจรที่เกิดขึ้นเรื่องราวทั้งหมดทำให้เรามีความร้ายร้าย
อืม
ในแต่ละจุดต่างๆ
อื
ที่แตกต่างกันออกไป
ม
อันนี้คือพูดในช่วงแรกให้เข้าใจ
ค่ะ
ว่าความร้ายคืออะไรตัวร้ายคืออะไรความตัวร้ายไม่ได้เท่ากับความชั่วร้าย
อืม
อืม
อย่างน้อยเนี่ยคืออยากให้มองภาพก่อนว่าเฮ้ยอย่าไป อย่าไปมองว่าทุกอย่างมัน dark แล้วมันคือผิดอ่ะ
ถูก
อือๆ
อย่าไปไปมองภาพว่าทุกอย่างมันต้องมีขาวมีดำอ่ะเราต้องเห็นแล้วรู้จักตัวเราเองก่อน
อืม
ตัวเราเองว่าเรามีเงายังไงบ้างเรามีความโลภความโกรธความหลงยังไงบ้างยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นยอมรับในสิ่งที่เรามีอยู่
ค่ะ
อ่า
บางทียอมรับว่าเราดูอะไรบางอย่างแล้วมันสะท้อนกลับมาเราว่าเฮ้ยเราก็เป็นแบบนี้เราก็คิดแบบนี้บางทีเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้
อืม
อย่างน้อยเนี่ยบางอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นครูสอนเราได้หมดว่าเราอาจจะมีเราอาจจะเป็นเราอาจจะคิดอย่างนี้ได้บ้าง
ค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกหรือมีความรู้สึกไม่ดีกับตัวที่มันร้าย
ครับ
อื
อืม
ๆบางจริงๆแล้วสิ่งนั้นมันคือการสะท้อนที่บอกว่าถ้านึกออกเลย
ม
คำความคิดแรกเลยที่ขึ้นมาว่า ถ้าพูดถึงตัวร้ายนึกถึงใคร
อืม
เราเป็นแบบนั้นนั่นแหละหรืออย่าง
อืม
อืม
น้อยเราก็อยากที่จะมีบางอย่างที่มีความเกี่ยวเนื่องหรือผูกพันกับสิ่งนั้นเช่นชอบความลึกลับชอบความฉลาดชอบความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวชอบความอิสรภาพที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งนี่คือความเป็นปกติของมนุษย์
อืม
ไม่ได้แปลกอะไร
อืม
อืม
ถ้าเรายอมรับตรงนี้ไม่ได้อะอย่าไปคิดฝันอะไรเลย
อืม
ถ้าคิดว่าทุกอย่างต้องขาวสะอาดแล้วต้องดีเสมอเนี่ย คุณก็อยู่ในโลกของจินตนาการไปเถอะ
อืม มันไม่ใช่ความเป็นจริง
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเนี่ยถ้าอยากจะเคลียร์ปมมันได้ทั้งหมด
ค่ะ
ผมคือคือที่เล่าให้ฟังว่ามันมีการเคลียร์ปมแบบ แบบโลกโลก
ครับ
อืม
เช่นบางคนบอกคิดบวกซึ่งไม่รู้นะหรือรู้เห็นตามความเป็นจริงก็หว่านไปบางคนก็บอกว่าฉันต้องเข้าใจเรียนรู้กับมันก็โอเคจะตรงไหน
อือฮึ
อืม
แล้วแต่แต่จะบอกว่าการเคลียร์ในทางพุทธแบบเคลียร์แบบเคลียร์เลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันมีอยู่เลยเล่าให้ฟังอาจจะดูลึกไปนิดนึงแต่พยายามพูดให้มันน้อยที่สุดพูดให้มัน
ค่ะ อืม ค่ะ
simple มากที่สุดว่าจริงการเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้านั่ง ใจสงบตกตะกอนและเข้าใจวงจรว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรมีเหตุจากอะไรเหตุจากอะไรเหตุจากอะไรแล้วแก้แล้วดับตรงไหน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
เราไม่ต้องสนใจว่าเราเป็นตัวดีหรือเป็นตัวร้าย
ค่ะ
ขอให้เราเข้าใจว่าเราเป็นยังไง และถ้าเราอยากดับมันโดยสิ้นเชิง ก็พิจารณาสิ่งเหล่านี้เอาสิบสองอย่าง ก็คือเป็นความเชื่อมโยงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้เสมอเสมอ
อืม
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 ถ้าจะดับต้องดับทั้งหมดเลยไหมครับ ถ้าจะตัด
ก็ดับตรงไหนก็ได้
ไล่ ไล่
อ่าถ้ามันตัดได้ตั้งแต่แรกมันก็ดับวงจรได้ทั้งหมดแต่ถ้ามันตัดไม่ได้เราก็ลดตรงนั้นทอนตรงนี้เอาไม่มัวเมาบ้างถอนบ้างไม่ไม่มียึดติดบ้างอยากน้อยลงบ้างก็ว่านไป
อืม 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 ครับ
อ๋อปรับได้เนาะอืม
อันนี้คือปรับได้หมดเลยนี่คือบอกว่ามันเรียกเป็นทฤษฎีแล้วกัน
ค่ะ
อ่าเป็นทฤษฎีเป็นการบอกวงจรทั้งหมดเราจะไปตัดตรงไหนก็เรื่องของเรา
อืม ค่ะ ขอถามหน่อยสิ ไอ้วงจรเนี้ย มันทำให้เราต้องมาเกิดวนซ้ำซาก
ถูกมันก็เลยเกิดชาติชรามรณะครับ
ใช่ไหม
อ่าถ้าถามว่าเราเกิดจากอะไรก็เกิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
อธิบายให้เข้าใจอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ถ้าถามว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้อะไรถ้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอบแบบลึกๆคนไม่รู้ก็คือบอกว่าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท
อริยะ อ่า
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็แยกออกไปเป็นอริยสัจสี่ก็ว่ากันไป
ใช่คือคนเขาเข้าใจตามหลักสูตรคืออริยสัจสี่
ค่ะ
อืม
อืม
แต่เนื้อในจริงๆคือ
ปฏิจจะ
หลักของปฏิจจะ
อืม
อือฮึ
อืม
มันสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้จะเป็นอริยสัจสี่ก็ได้ก็เข้าใจได้แปลงเป็นมรรคมีองค์แปดก็ได้
ค่ะ ความมีองค์แปด
อืม
ปฏิจจสมุปบาทก็ได้
อืม
อืม
อิทัปปัจจยตาก็ได้
ค่ะ
อือฮึ
นั่นหมายความว่าเอ่อมันมีแฟนเพจเนาะที่เขาถามว่าเขาก็อยากไปนิพพานเนี่ยต้องเวไหนยังไง
สุด เนี่ย
ก็คือสิ่งที่คุณบีบอกทั้งหมดนี่แหละ
อืมก็ตัดไปเนี่ยแหละจะตัดตรงไหนแล้วแต่
นะเอาเลยจัดเลย ค่อยๆลดเอา
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ใครอยากรู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในในวิธีการตัดวงจรนี้เหมือนกัน
โหนี่สุดยอด อืม
คือ
เอออยากให้รู้ว่าตัดยังไงตัดด้วยการใช้กายดูกายเ
ค่ะ
เอ
ออเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม
อ
อืม
วิธีการที่ลัดสั้นละกันเป็นเคล็ดลับละกัน
ค่ะ
ก็คือมหาสติปัฏฐานสูตรขั้นตอนง่ายๆ
มาสิครับ หก